โอ้วันนี้วันแห่งความรัก Valentine Day คุณสามีพามาเดิน อันนี้ทางเดินโอ้ยังสวยเลย น้ำไหลแล้วก็เป็นน้ำแข็ง เป็นธารน้ำแข็งมาแล้วก็ไอ้นี่ อากาศดีด้วยวันนี้แดดออก ทานอาหารเช้าเสร็จก็ไม่รอแล้วจ้า อ้าว ถ่ายรูปถ่ายรูปอักเซอร์พุ่นผัวไผแม่นเพิ่นมาดคัก กุละเงิดหลาย อ้าว อย่างสวยเลยธารน้ำแข็ง อันนี้เก็บภาพสวยๆมาให้ดู ฮะ So jetzt schön da Punkte สวยมาก อันนี้ถ่ายออกมาใช่อืม คลองน้ำไทย อันนี้เป็นน้ำแข็งใสเลย น้ำไหลลงมา Das war so schön. Das Wutach Schattmüller in Winterzeit. So schön.